วันนี้จะพาไปอยุธยา ตอนนี้นะคะถึงอยุธยาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดตึก เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปไหว้โบสถ์มหาอุดกันนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นตำหนักของพระเจ้าเสือด้วย
วัดตึกเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาว่า เป็นอารามของสมเด็จพระสันเพชรที่ แปด หรือพระเจ้าเสือ ทรงสถาปนาขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า เคยเป็นที่ตั้งป้อมปืนใหญ่ของทางราชการ คือป้อมสุภรัตน์ และอีกหนึ่งอันซีนที่ควรมากราบไหว้คือ โบสถ์มหาอุด เรียกตามลักษณะพิเศษกว่าโบสถ์ลักษณะอื่น ที่ว่ามีทางเข้าทางออกเพียงด้านเดียว และไม่มีหน้าต่าง เหตุผลในการสร้างโบสถ์แบบนี้ หลายคนเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ในการลงอาคมของขลัง การทำเป็นอาคารทึบ ก็เพื่อให้อาคมคงอยู่และมีพลังความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น และยังเชื่อกันว่าใครที่ดวงไม่ดีหรือทำอะไรก็ติดขัด แนะนำให้มาขอพรที่นี่เลยค่ะ
แต่ว่าสวยมาก
ตอนนี้อยู่ไหนนะ
ย้อนแสง
วัด หน้าพระเมรุ
ใช่แล้ว
วัดหน้าพระเมรุมีอะไร
วัดหน้าพระเมรุก็มีโบสถ์ที่ก่อนจะเข้าจะมียัน แล้วก็ที่ตาของพระพุทธรูปก็จะมียันเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ มาขอพรได้นะ
ต้องแบบค่าต้องย่ออะ
เธอก็ยืดยาวออกไป
เออ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไง แต่ร้อนนะบอกให้ว่าทุกคน อยุธยาหน้าร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
และอีกหนึ่งวัดที่ควรต้องมาเลยนะคะ ก็คือวัดหน้าพระเมรุ หรือชื่อเดิมคือวัดพระเมรุ ราชิการาม สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และเมื่อเราจะเข้าประตูโบสถ์นะคะ ให้เข้าประตูฝั่งขวา ด้านบนยังมียันและอาคมเรียกว่ายันโสรสมงคล ซึ่งเป็นยันชั้นสูง เชื่อกันว่าสิ่งใดไม่ดีที่ติดตัวเข้าไป สิ่งนั้นก็จะหลุดพ้น พระประธานในพระอุโบสถสร้างปลายสมัยอยุธยา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริด ทรงเครื่องแบบกษัตราธิราช มีนามว่าพระพุทธนิมิต วิชิตมาร โมลีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ และอีกหนึ่งทริคในการขอพร เวลาขอพร ให้จ้องที่พระเนตรฝั่งซ้ายขององค์พระประธาน ซึ่งภายในดวงตาขององค์พระประธาน จะมียันบัวแก้วอยู่ และเมื่อเราขอพรเสร็จนะคะ เราจะต้องเดินออกไปทางประตูอีกฝั่งหนึ่ง และตอนเดินออกจากประตูให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่า เมื่อเราได้ข้ามผ่านประตูนี้ไปแล้ว ขอให้เราได้ชีวิตใหม่ อะไรไม่ดีให้ทิ้งไว้ที่นี่ เพราะว่าตรงประตูทางออกด้านบนจะมียันพระมหาจักรพรรดิกำกับอยู่ค่ะ
โบสถ์นี้มีอายุ ไม่ใช่โบสถ์วิหารนี้มีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี
และอีกหนึ่งสิ่งที่ควรไปสักการะคือพระคันธรราช ที่มีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี เป็นพระพุทธรูปศิลาสีเขียว หรือพระคันธรราช ประทับนั่งห้อยพระบาทสมัยธาราวดี จากวัดมหาธาตุ มาไว้ในวิหารสันเพชร หรือเรียกว่าวิหารน้อย เพราะขนาดวิหารเล็ก มีความยาว สิบหก เมตร กว้างประมาณ หก เมตร ซึ่งอยู่ข้างพระอุโบสถ พระพุทธรูปศิลาแบบนั่งห้อยพระบาทสมัยธาราวดี นับเป็นหนึ่งในหกองค์ที่มีอยู่ในประเทศไทย
หลวงพ่อเชียงแสน วิหารสุดท้ายของวัด คนเลยไม่ค่อยรู้ก็เลยไม่ค่อยมากัน อ๋อ อายุเท่าไหร่นะครับพี่ แปดร้อยปีก็คือตัวพระพุทธรูปด้านใน อ๋อ เป็นอาชีพเขาอะเนาะ ถึงแล้ว แดดแรงมาก วัดพระศรีสันเพชรใช่ไหม
จริงๆตรงเนี้ย ที่ถ้าจอดรถตรงนี้ใช่ป่ะไปได้สามวัดเลย อันหนึ่งคือวัดมงคลบพิตร
วัด เดี๋ยว ขึ้น Google Map ไปให้ว่าจอดตรงไหน
ใช่
ใช่จะเดินได้สามวัดอ่ะ
ตรงนี้ วัดมงคลบพิตร
อ่า
วัดพระศรีสันเพชรแล้วก็
อ่า
วัดพระราม
วัดพระราม
วัดพระรามหรือคุ้มพระรามสักอย่าง
อ๋อ
เดี๋ยวไปอินเสิร์ต ให้ดู
โหแดดร้อนจริง ร้อนจัดเลย
เดี๋ยวเอา
อยุธยาหน้าร้อนไม่ไหวอะทุกคน เออเนี่ยอยากมาดูอันนี้แบบ วัดพระศรีสันเพชร
สถาปัตยกรรมเก่า
ใช่ สวยนะ โอเคอะมีความรู้สึกแบบว่า แต่เหมือนว่าน่าจะบูรณะมั้งมันไม่เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เกิดไม่ทันเนาะไม่รู้ว่าของเดิมมันเป็นยังไงนะ แต่ก็โอเคอะเออถ้าเป็น feel แบบ เนี่ยประมาณแบบ
ๆค่ะ
นี่อ่าแล้วก็มีแบบว่า อันนี้ไม่รู้ว่าบูรณะหรือเปล่า ต้องไปใครรู้ก็ ถ้าผมมั่วก็ไม่ต้องถือสาผมแล้วกัน เพราะว่าผมมั่วประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นปูนทั้ง ไม่รู้เรียกอะไรเจดีย์ เอาพัดดีเตี้ยอีก
<laughs> อยากอยู่ด้วย
อ่า ไม่รู้ว่า น่าจะบูรณะเนอะในความคิดเราเนี่ยเหมือนเอาปูนมาฉาบฉาบข้างนอกหรือเปล่า
ใช่ ใช่อันเนี้ยน่าจะบูรณะไปแล้ว แต่ว่าอันที่เป็นอิฐแดงมูลปูนแดงเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเดิมเดิมเลย
ใช่
สวยมากทุกคน
แต่เดี๋ยว เดินเล่น รอบๆสักรอบนึงก่อนไม่รู้ว่า จะมีอะไรให้ดูบ้าง แต่น่าจะเป็น เจดีย์เก่าๆนั่นแหละ เดินสักรอบหนึ่งมีค่าเข้าด้วยนะตรงนี้สิบบาทนะคนไทยสิบบาท
รูปนี่คือ
ต่างชาติห้าสิบ
โอ้
ใช่ โอ้โหข้างหลัง โอเคอยู่นะข้างข้างหลัง
ร่มรื่น
ร่มรื่นกว่าใช่ทางเข้าอย่างร้อนเลย เออตรงเนี้ยพอ
ตรงนี้ต้องเคยเป็นพระพุทธรูปแน่เลย
มีร่มมีอะไรนะ เออใช่ หน้าตักกี่นิ้วเนี่ย เออ น่าจะ
ตรงนี้ก็เป็นฐานลำตัว
ใช่ใช่
มีแบบ
แบบเดี๋ยวให้ดูกลางใช่อารมณ์แบบเป็นหน้าตักพระอะ
ตรงนี้ยังมีมือ
หน้าตัก
ยังมีมือไหม
เอ่อ ข้อมือแขนใช่แล้วน่าจะเป็นแบบ เออพระพุทธรูปจริงๆอะแหละ
สวยขึ้นเลย
ใช่ มือ
มือ มือจริงๆ
ใช่มือ แล้วมันแบบว่ามันจะมีแบบมันเหมือนเป็นบ้านด้วยเราไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ว่ามัน เหมือนเป็นบ้านอะแล้วก็มีพระอยู่ข้างในนะ
เขาเรียกน่าจะเป็นวิหารนะใจว่า
พระราชวังโบราณ อ๋อ ข้างหลังมีอีก ตรงนี้น่าจะเป็นวังอะ แต่เหลือแต่ฐานละ เดินไม่ไหวอะ ไม่เดินไปแล้วกัน
มีแค่วัดพระศรีสรรเพชรนะ
ใช่
กว้างมากๆ
ใช่แล้วแบตจะหมดแล้วอะแบตโทรศัพท์เหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จะถ่ายได้เยอะขนาดไหน ไม่ได้เอา power bank มาด้วยที่ชาร์จก็ไม่ได้เอามา
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเป็นวัดพระราม วัดคุ้มพระรามหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อเออฝั่งตรงข้ามอะเดี๋ยวน่าจะเดินไปเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าเข้าวัดพระรามนะคะ ชาวไทยสิบบาทต่างชาติคนละห้าสิบบาท
ใช่
เรามาดูผังเมืองกันก่อน
ผังวัด
เออผัง
นี่เขาบอกอ๋ออันนี้พระวิหาร
ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพระปรางพระประธาน อ๋อ อันนี้คือวิหารฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ย
อ๋อ
คือฝั่งตะวันออก
อ๋อน่าจะมีวิหารสี่มุม
ใช
แล้วตรงกลางเขาก็มีพระปราง
่ ใช่
แล้วก็เหมือนเดิม เหมือน เป็นบ้านที่ไม่มีหลังคาเหมือนเดิมแล้วก็มีพระพุทธรูปที่โดนตัดเศียรนะ หมดแล้ววัดนี้น่าจะหมดแค่นี้ อยากไปอีกวัดหนึ่งนะวัดพระธาตุนะ วัดพระธาตุที่มีเศียร
แต่ที่ห้าง
เศียรพระพุทธรูปอยู่ในราก ต้นไทรอ่ะต้นโพ
ต้นอะไรไม่รู้
นั่นแหละอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ ถึงแล้วทุกคนวัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุเดี๋ยวเราจะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเศียรพระที่อยู่ในต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเดี๋ยวต้องไป
ต้นโพอะ
พิจารณาดูก่อน ต้นโพใช่ไหม
ต้นโพใช่
อ่า
อยู่ตรงไหนไม่รู้นะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้เยอะมากนะท่องเที่ยวเยอะมากเยอะกว่าทุกจุดไม่รู้ว่าที่เยอะเพราะว่า
ใช่ เป็นแลนด์มาร์ค
ยังไงนะไม่รู้ว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่ามันเป็นช่วงเย็นไง
ใช
ใช่อาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วก็แบบว่าอาจจะออกมาเที่ยวกันช่วงนี้
่ ใช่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 
เออ ว่าแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ก็ ห้าโมง
ห้าโมงเป๊ะ
ห้าโมง
ใช่แล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่ละเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกัน น่าจะถึงนะทุกคน นี่ไงอ๋อเป็นกำแพงด้วย
พระปรางองค์เนี้ยตอนที่เสียกรุงครั้งที่สองอะตอนพศอะไรไม่แน่ใจไม่ถล่มนะล้างตั้งแต่เสียกรุงตอนนู้น
อ่า
ใช่ แล้วก็เพิ่งมาพระปรางเพิ่งมาถล่มตอนรัชกาลที่หก ปัจจุบัน แต่จริงๆทริปอยุธยาทริปนี้ก็เป็นทริปที่
เออ
หนึ่งวัน ในอยุธยา
ใช่ หนึ่งวันถ้วนแล้วก็ออกสายๆด้วยนะ
ใช่ เริ่มต้นจากประมาณบ่ายโมงแล้วอะ
ใช่
บ่ายโมงเพิ่งแบบว่าขับเข้าตัวเมืองอยุธยามาแล้วก็ไป วัดตึก
อ๋อนี่ต้องจับประมาณนี้โหแบบมุมกล้องโคตรกดอ่ะไม่งั้นไม่เห็นพัดวีจริงๆจริงมุมกล้องต้องแบบถือแบบเหนือหัวอะไม่งั้นจะไม่เห็นพัชนวีเลย
ใช่ อ้าว ก็เรามันคน size mini สรุปตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน กาแฟพันธุ์ไทย
กาแฟ แต่ว่าถ้ามาเที่ยว อะ
อยุธยา
อยุธยาเออแล้วอยากได้ feel แบบดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
อืม
ร้านกาแฟพันธุ์ไทย
เป็นทางเลือกที่ดีมาก
วิวดีมาก เพราะว่าเขามีสามชั้นนะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ชั้นสามแล้วก็แบบว่าเห็นวิวอ่าวัด
ๆใช่
วัดอะไรนะวัดมหาไม่ใช่วัดมหาธาตุ
ไม่ใช่ วัดราชบูรณะ
อ่าใช่
แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกเลยนี่ เดินกลับรถกันจ้า
น่าจะ จบทริปเพียงเท่านี้นะ one day trip เออ
One day trip อยุธยา
อ่ะ ต้องต้องฝาก ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนที่มาเที่ยวอ่ะ เวลาเข้าไปดู พวกวัดพวกอะไรพวกเนี้ยคือต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเห็นมีชาวต่างชาติหลายๆคนไม่ได้เข้าเลยกางเกงขาสั้นก็ไม่ได้
ใช่
เสื้อเปิดไหล่หรือก็อกก็ไม่ได้เสื้อครอปเอวลอยก็ไม่ได้
ใช่
กางเกงเอวต่ำก็ไม่ได้
ใช่
ใช่เขาจะมีคนแบบว่าคัด คัดเลยอ่ะคือต้องแต่งตัวแบบ
ให้เรียบร้อยเออสุภาพสุภาพ
สุภาพใช่สุภาพมาก
ใช่ เออ
ๆไปน่าจะ
จบทริปค่ะ
ใช่ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ เออเดินไปก็ก็แก๊กก็แก๊ก
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จะบอกละไปละ บ๊ายบาย